สวัสดีครับผมปั่น Nakas ครับวันนี้นะครับผมจะมาพิสูจน์ว่าคนเราสามารถใช้มือครับบีบไข่ให้แตกได้หรือไม่แล้วก็สามารถใช้ข้อศอกเนี่ยบีบไข่ได้หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยวันนี้ครับมีดีดี้มาช่วยนะฮะนี่ไข่เราซื้อมาจากเซเว่นเลยครับผม ซี พี ลองอะไรก่อน
ลองข้อศอกก่อนดีกว่า
มาลองข้อศอกก่อนมา
ต้องฝั่งไหน
ถนัดฝั่งไหน
ขวา
เอาข้างที่คิดว่าแรงเยอะที่สุดนะ
เอา
จะแตกกลัวมันแตก เฮ้ยเชี่ย
บีบไม่ได้อ่ะ
โอ้ โอ้ ตะคริว
เจ็บอ่ะ
ไม่แตกว่ะ
ฝั่งนี้นะ
แม่งหลุดอ่ะ นี่ดูดูดู
แดงหมดเลย
ไม่ได้ว่ะอุ้ยเชี่ยแดงเลย
โอ้ยเจ็บอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ ลองสองมือลองสองมือช่วยกัน
ไหน กด ดูดิแดงเลยอุ้ยแดงเลยอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวลองใช้มือบ้าง
ใช้สองมือก็ไม่ได้นะ
ลองแบบนี้นี่ครับมือไม่มีแหวะเลยนะ
แตกไหมไม่แตกมันเจ็บอ่ะ
อ่า มันไม่แตกครับผมเดี๋ยวไม่เชื่อหาคนมาช่วยลอง
อันนี้คืออะไร
เรียก ramer มาครับผมทดสอบว่าเนี่ยเราสามารถใช้ข้อศอกบีบไข่ให้แตกได้หรือไม่
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ยยังไงนะคือมันไม่แตกใช่ไหม
เออยังไงแม่งก็ไม่แตกลองแบบสุดแรงเลย
ลองไหม
ไม่แตกอ่ะ
อันนี้เคยบีบตอนตอนตอนไอ้นี่อยู่ตอนเรียนอ่ะแต่ถ้าบีบเงี้ยไม่แตก
เฮ้ย
แต่ถ้าบีบอย่างเงี้ยไม่แตกเว้ย เพราะว่าเป็นเป็นฝั่ง
บีบไง
บีบอย่างเงี้ยไม่แตกถ้าบีบอย่างเงี้ยแตก
ไม่แตก
แตก
แตกดิ
ยังไงวะ
เนี่ยกูบีบอย่างเงี้ยนะดูเอา ดูครับนี่วางแนวตั้งฮะบีบงี้กล้องบอกว่ามันจะแตก
บีบสองมือได้ปะ
ได้ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไอ้เหี้ยแตก
มันแตกครับผมกล้องบีบแตก
เฮ้ย
คือยังไงมันต้องบีบอย่างนี้เหรอ
เออต้องบีบสองมือมันแตก
อยู่ที่แรงได้ไหม
เออ
อยู่ที่แรง
อยู่ที่แรง
แรงแต่ละคนด้วย
มันบีบแตกเว้ยแต่ว่าอาจจะต้องใช้แรงมหาศาลอ่ะ
เออแต่ถ้าบีบเนี้ยยาก
ถ้าบีบ
ถ้าบีบแนวแนวเออ
ยังไงก็ไม่แตกอ่ะคือว่ะ
แล้วก็ไข่เป็ด
ไข่เป็ดถ้าเป็นไข่เป็ดนะบีบเนี้ยไม่แตก
ใช่เหรอ
โอ้โหโคตรหนาไข่เป็ดโคตรหนา
อย่างนี้แตกไหม
อย่างอย่างเงี้ยแตกเอออย่างเงี้ยแตกสองมือแตก
โชว์โชว์อีกรอบได้ไหม ไอ้เหี้ยเป็นระเบิดเลยสัส นะคะ
ยากเหรอ
ไหนไหนอนาถ
ไอ้เหี้ยได้ครั้งเดียวเหรอ ลื่นลื่นลื่น
หมดแรง
บีบแตกนะครับผมแต่ว่ามันต้องใช้แรง
มหาศาล
มหาศาลมากๆนะครับผมถึงจะบีบได้
อืม ใช่
แต่ข้อศอกปิดไม่ได้
แต่ข้อศอกเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แตกเหรอใช่ปะไม่รู้เหมือนกัน
ข้อศอกเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ใช้สองมือแล้ว
ต้องลอง ไม่รู้เหมือนกัน
อืมเฮ้ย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 
เออวะเจ็บกระดูกโอ้ยเจ็บว่ะเจ็บ
ไม่ได้ว่ะ
โอ้ย ไม่ได้แต่ยังไงได้
เออ
ผลสรุปนะครับผมเราสามารถใช้มือบีบไข่ให้แตกได้ครับผมแต่ว่าต้องใช้แรงที่มากพอนะฮะถึงจะบีบได้แล้วก็ต้องบีบแนวนี้เท่านั้นนะฮะแนวตั้งถ้าบีบแนวนี้แนวนอนเนี่ยไม่มีทางแตกได้เลยครับเพราะว่าตรงเนี้ย
ไปล้างมือ
มันเป็นมุม
ใช่มันเป็นมุมของมันตรงนี้มันจะทนแรงบีบได้มากกว่านะฮะคือถ้าบีบอย่างเงี้ยแล้วแบบใช้แรงให้มากพอมันก็จะสามารถแตกได้ฮะแต่ผมไม่มีแรงมากพอต้องกล้องฮะ กล้องแม่งแรงเยอะ ไม่แตกอ่ะไม่ยังไงก็ไม่แตกอ่ะแต่ว่านะครับถ้าใช้ข้อศอกเนี่ยไม่แตกแน่นอนยังไงก็ไม่แตก
เจ็บด้วย
เจ็บมากฮะถ้าใครไม่เชื่อครับลองไปพิสูจน์ดูได้เองที่บ้านครับผมเพียงแค่ไข่ไก่ครับผมเอาขโมยไข่ไก่แม่มาก็ได้ แล้วเอามาบีบ ยังไงก็ไม่แตกยกเว้นบีบสองมือหรือว่าแบบใช้แรงที่มากพอหรือว่าคนที่แบบกล้ามใหญ่ๆนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ตรงนี้กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วบ๊ายบาย ไข่เปิดไปหมดเลยอะ โอ้เหยียบไข่
อากาศมันร้อน